สวัสดีบรรยากาศเช้าๆยามมื้อเช้าพี่น้องหนาวพี่น้องรู้สึกอากาศเย็น พี่น้องเป็นจั่งใดน้อหนาวบ่จ้า มื้อนี้แม่ณีมาให้เบิ่งบรรยากาศ ผักสวนครัว <coughs> ผักสวนครัวคืองามเด้อพี่น้อง อยู่หลังห้องแม่ณีหลังบ้าน แม่ณีทำงานดึกพี่น้องซุมื้อนี้ บ่ค่อยได้ไลฟ์สดพี่น้องก็จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ณีแหน่เด้อจ้าเด้อ ย้านบ่มีแนวลงมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนยามมื้อเช้า ย้านลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ เสียงเขาเจ้ารื้อนั่นนะพี่น้อง แคมป์คนงานแหมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างแล้วเพิ่นมาเช่าที่อยู่ข้างข้างน่ะ แล้วเพิ่นมาปลูกแคมป์คนงานให้หมู่ อั่น พม่าหมู่หยังจั่งซี้นะเพิ่นมาพักบัดนี้งานเพิ่นแล้วเพิ่นรื้อเสียงดังแต่เช้าแม่ณีนอนดึกดึก ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานอยู่นี่เป็นอาทิตย์นอนดึกซุมื้อ มันเลิกดึกอะนะพี่น้องแต่มันก็เข้าสายอยู่แต่มันก็เลิกดึก เลิกห้าทุ่มจั่งซี้กว่าสิฮอดบ้าน กว่าสิโน่นนี่นั่นแล้วเที่ยงคืนกว่าอาบน้ำจั่งได้นอนเกือบตีหนึ่งทุกมื้อ ตายบ่บัดนี้สุขภาพ <laughs> แต่งานมันก็หลายนะพี่น้องเนาะมันเปิดร้านใหม่แต่เช้าเนาะ อืม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ฝากเบิ่งสวนครัวแหน่เดะ เป็นแนวนั้นพี่น้อง เลิก บ่รู้สิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะบ่ได้ไปไสมาไส ก็เลยถ่ายผักสวนครัวหลังบ้านให้เบิ่งก็จะได้บ่ลืมกันเนาะจ้ะเนาะ อากาศเย็นอยู่พี่น้องนอนดีอยู่ดอกนอนดีดี แต่ว่าบ่แม่นว่าสองสามมื้อหว่างหั้นจั่งเย็นแรง แม่แม่นีนุ่งเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนอนเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ คันนุ่งขาสั้นได้อยู่หั้นนะพี่น้อง นุ่งชุดนอนได้อยู่ขาสั้นแขนสั้นได้อยู่ แต่ก็เย็นรู้สึกว่าเย็นเพราะมีคนนอนห่มผ้าอยู่แล้วยามคืน งามเนาะพี่น้อง อูฐตัวนี้ เอ้า คือโชคคือหมานแต่เช้าแท้นั่นน่ะ อิหยังนั่นน่ะ <laughs> แม่นีเห็นก็รู้ว่ามันเคลื่อนไหวได้นั่นน่ะ นั่นเห็นบ่นั่น มาโชคโชคแต่เช้าแท้มันหมานบ่เฮ็ดงาน มันไปนอนอยู่หั้น ปกติเพิ่นเสียงดังคือหยังนี่เดะ อันนี้คือสิฟ้าวนั่นๆเพิ่นเคลื่อนไหวพี่น้องเพิ่นเคลื่อนไหว อืม มันเคลื่อนไหว อืม มันก็หางไวๆ ถ้าเป็นหน้าฝนมันรกอะนะ อืมสิเคลื่อนไหวเห็นไหม วรนุช วรนุช <laughs> นั่น เอาคือตัวบ่ใหญ่ปานใดล่ะ มาหยังแต่เช้าแท้ ฮะ มันคือหลายแท้ล่ะหึ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่รุ่นอนุบาลพี่น้องเอ้ยนี่ ตั้งแต่ ป.เตรียมก็มี <laughs> ไอ้ ไปไหนเนี่ย ไปทำไมอะ พุ่นน่ะพุ่นมึงเพิ่นเพิ่นดูพ่อเบิ่ง <laughs> ส่วนหลังบ้านคือมีจั่งซั้นพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่มาติดตามเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายมาเบิ่งสวนหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่ณีแหน่เด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้มาให้เบิ่งสวนหลังบ้าน แต่ว่าก็มาเจอเพิ่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายเด้อเด้อสวัสดีจ้า